เจ๊หนึ่งแซบตามปากครับ ข้าวหายไปไหนมา น้าหายไปไหนมา
ไม่ได้หาย อ๋อวันอังคารน่ะเหรอที่หยุดนะนะ ไปซ้อมขับเกียร์กระปุกมา
อ๋อเอารถกระบะเหรอ
ไม่ได้ออก พอดีเอารถเก๋งไปทำแล้วก็ให้มาใช้ก่อนของเพื่อน
โอ้
เราก็โอ้โห้ไม่ได้ขับเกียร์กระปุกมานมนานแล้วเพื่อนมันก็ขับไม่เป็นไงหนูก็เลยต้องไปซ้อมมือก่อนวันหนึ่ง
โอ อ๋อ
เราไม่ได้เหยียบมานานนะพี่ ก็มีเสียวบ้างอะไรบ้างอะนะ
เอารถไปซ่อมมา
ใช่ใช่ได้วันพรุ่งนี้แล้ว เสร็จแล้วไปเปลี่ยนช่วงล่างหมดเลย
อ๋อเปลี่ยนช่วงล่าง
เพราะมันมีงานไงใครรับโทรศัพท์ให้แม่หน่อยเร็ว
เออที่ว่าไปงานประจำปีอะไรนั่นไปยัง
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละเตรียมไปงานประจำปีนั่นแหละมันเลยต้องทำ
ที่ไหนนะครับ
วัดกุยบุรีค่ะพี่โจไปได้นะคนเยอะมาก
กุยบุรี โอ้ จะไหวเลยกุยบุรี ไกลมาก
รับเลยลูกรับออเดอร์ให้แม่หน่อยถามด้วยว่าใครลูก
มันมีของขายเยอะไหมเจ๊
เยอะค่ะ
จริงเหรอ
อลังการมาก ถามให้ครบนะลูก หนึ่งร้อยบาทค่ะคนสวยลูก อ่าขอบคุณค่ะลูกชายข้าวโพดอย่างเดียวนะลูกชาย
เอาเป็นยำแซลมอนครับ
แซลมอนเหรอโอ้วันนี้เปย์อ่ะ
ไม่ตังค์
มีตังค์
ฮ่าฮ่า วันนี้กินแซลมอน
ถ้าไม่มีตังค์เรากินอะไรไหนบอกเจ๊ดิ
ข้าวโพดเหรอ
โอเครู้เรื่องให้ชิ้นใหญ่เลยเนี่ยนานๆมากินทีนะ ปิดเทอมแล้วสิ
เก็บ
ขึ้นมอะไร
มหกครับ
มหก
อันนี้เก็บเงินกี่วันครับเนี่ย
ปีเดียว อีกปีเดียวก็ไปอยู่กรุงเทพหนีเจ๊ไปแล้วไปกินยำ
เฮ้ยครับ
เก็บอันนี้เขาเก็บเงินอาทิตย์หนึ่งนะถึงจะได้กินไอ้เนี่ย
กรุงเทพแล้ว อะไรอ่ะ
หลังๆไม่ค่อยได้มา
ไอ้ยำแซลมอนเนี่ย จริง น่าสงสารเนาะ
น่าสงสารเด็ก
<laughs> เก็บเงินอาทิตย์หนึ่งนะ
เพื่อจะกินยำแซลมอนแต่เมื่อก่อนเขากินบ่อยแต่ส่วนมากจะเป็นของพี่ชายนะพี่ชายหนูซื้อ
ปกติจะกินอ่า ยำข้าวโพด
ขาประจำรุ่นดึกดำบรรพ์เหมือนกันนะเห็นเด็กน้อยเนี่ยเรียนนะกินตั้งแต่มสามมสี่แล้วนะ
ได้
ไม่ใส่อันนี้อันเดียวนะครับ
จ้าครับเผ็ดกลางนะลูกเผ็ดเนาะเผ็ดกลางได้นะ
แค่กลางครับ
คนชื่อเจี๊ยบเนี่ยใช่ไหม ปลาร้าป่ะลูก
ไม่ใช่ครับ
เปล่าเปล่าเอาปลาร้าป่ะน้องโทรไปถามดิ บอกคุณเจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบครับเอาปลาร้าไหมครับ
ไม่ตาม
อ่ะไปถามโทรเบอร์มาที่แบบ อันนี้เป็นแซลมอน ข้าวโพด หอมแครอทได้ไม่เอาผักเขียวอย่างเดียว
ครับผม
ปกติถ้าไม่ไม่มีตังก็จะกินยำข้าวโพดล้วนๆ
จริงเหรอ
เออวันนี้มีตังมีมีตังอะเร็ว
โอ้
ช้อนไหมลูกช้อนไหมลูก
เอาครับเอาช้อนสองอันนะ
ช้อนสองชุดสองชุดได้ไหมเป็นคู่ให้เป็นคู่ แม้กระทั่งเปลี่ยนแพ็กเกจของกระป๋องกระปุกกระป๋องลูกค้ายังดูยังคอมเมนต์เลยดูดิ
อ๋อ
เจ๊เปลี่ยนไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรเงี้ย
เขารู้เลยใช่ไหม
อืมคนแบบติดตามนี่แบบ วันนี้มามืดเนาะ
ครับ
ร้อนไหมบางสะพานอ่ะพี่โจ
ร้อนร้อน
สุดยอดเลยเนาะ แล้วจะหาเวลาไปเที่ยวบ่อทองหลางบ้างแล้วนะ ของพี่โจเลยไปอีกใช่ไหม
ครับพี่ อ้าวอ้าวอ้าวทำไมมีเพลงอ่ะ
คอยใจ น้องเอาบิลไปเขียนไว้ลูกของพี่ก้องแปดสิบบาทครับ ไปเลยเขียนไว้แปดสิบบาทช่วยกันแต่ก็ได้พัก
พี่คิวนานนะ
ได้เลยครับได้เลย
ปูกุ้งใส่ปลาร้าเผ็ดกลางปูหมึก
<laughs> เอาเราสั่งเจเล็กไว้เมื่อกี้ยังไม่ได้ทำเลย
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วไม่เสร็จ
รอเลยรอเลยของพี่หนึ่งแป๊บหนึ่งลูก
<laughs>
เดี๋ยวตั้งสติแล้วสั่งให้เจ๊เลยอย่าเครียดอย่าเครียด แป๊บหนึ่งพี่หนึ่งทำมันนี้ก่อน ปลาทูนั้นยำขนมจีนอร่อยนะเป็นเมนูขึ้นชื่อของร้านพี่เลย พอมาดูแล้วอยากกินไปหมดเลยทีนี้ <laughs> เลือกได้ค่ะเลือกใส่ได้เดี๋ยวพี่หนึ่งบอกราคาให้แล้วมันมีกล่องใหญ่ใส่ให้เลยค่ะ ในกล่องเท่ากระมังนั่นแหละหนูสามารถกินได้หลายคนไม่ต้องสั่งเมนูแยกกันก็ได้ค่ะ ได้ประหยัด
ยกร้านไอ้ยำยกร้านเท่าไหร่
ยกร้านเก้าร้อยค่ะใส่ เอาสามร้อยเดี๋ยวเจ๊จัดให้อ่ะ กินสดกินสุกได้ใช่ไหมลูก อ่ะ ชื่อได้แล้วได้แล้วค่ะหมึกไข่แยกน้ำลูกหมึกไข่แยกน้ำป้าจ่ายตังค์แล้ว ก็ได้เจ๊พี่โจปกใหญ่หรือเอาเลยเดี๋ยวไปตักเอา
ได้
สั่งให้เลย กินไหมไหลบัว แซ่บนัวกรอบมันคล้ายๆมันแก้ว ปลาร้าก็อร่อยปลาร้าต้มสุกแล้ว แล้วเราก็ปรุงแบบสามรสอะถ้าเรากินได้อะพี่หนึ่งจะปรุงแบบสามรสแบบตำไทยอะ เอาไหมเอาแบบนั้นเนาะเดี๋ยวพี่หนึ่งให้ชิมรสชาติ นี่เป็นผลไม้รวมปูม้ากุ้งสด อ่ะปิดฝาเร็ว ยังเอาบินไปเขียนด้วยลูก หอยแครงจับได้ใช่ไหม ร้อยห้าสิบบาท ปูม้ากุ้งสดอ่ะ อันนี้กล่องใหญ่นะลูก มากุ้งสด ทานเผ็ดกันไหมคะลูกเผ็ดไหมคะ กลางๆนะ ห้องน้ำเหรอคะถ้าถ่ายเบาพี่หนึ่งแรปแนะนำไปตรงเต็นท์ชมพูมันจะมีตรงอาคารสีส้มอะค่ะมันจะมีน็อกดาวน์เป็นห้องน้ำแต่ถ้าเน้นหนักนะคะไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเดินไปสุดแถวเสื้อผ้าค่ะเดินไปเรื่อยๆที่ฝั่งนี้แหละ แต่ถ้าเรา ใหญ่ลูกกล่องใหญ่ เนี่ยว่าน้องก็ไปปิดฝามาก่อนตอนนี้ไม่มีใครจดคิวอ่ะ ก็สลับกันฝามันไม่มีใช้ พ่อปิดเองหรือพ่อนั่งเล่นเกมมาลูก เดี๋ยวพอคนเยอะก็ลุกขึ้นมาช่วยก็แค่นั้นแหละลูก อย่าทะเลาะกัน
อืม
อย่ากระแทกอย่างนั้นนะปากกาก็พังหมดเลยครับ ใครก็ได้ขึ้นมาชิมน้ำยำที่หน่อยค่ะลูก มาเร็ว เพิ่มอะไรโอเคแล้วเอาช้อนกี่ชุดบอกมาเลย สักสี่ชุดได้ไหมได้ น้องหยิบประกอบหนึ่งถุงลูก ดูน้ำมันน้อยไปแล้ว ขอเพิ่มหน่อย
โอ้
เดี๋ยวมีปลากรอบนะคะ พี่หนึ่งให้ไปเทราดเองนะคะ จะไม่ใส่ไปให้เดี๋ยวมันไม่อร่อย เดี๋ยวพอหนูจะทานหนูก็เทราดด้านบนเลย โอเค เรียบร้อยแล้วลูกนะก็ให้ แล้วก็ถุงแยกน้ำให้แม่ด้วยนะ มันไม่นานค่ะลูกเดี๋ยวต่อเนี่ยแหละค่ะสักครู่นะ ประกอบด้วยลูกเอาถุงแยกน้ำมาให้แม่ด้วย สองชุด มะม่วงหมดเลย คิวคิวมาจัดการมะม่วงให้แม่ก่อนลูกพ่อไม่ว่าง
พี่ของหนูได้ยังคะที่สั่งไว้
กำลังทำเลยลูกรอแป๊บนึงเหลือชุดเดียวเสร็จแล้ว แยกน้ำ เดี๋ยวรอน้ำยำนะลูก ไข่แมงดาร้อยยี่สิบหอยแครงปลากรอบหนึ่งร้อยบาทเป็นสองร้อยยี่สิบบาทลูก คิดไว้ยังคิดไว้ยัง แครอทไม่ต้องมีเยอะ ใช่ร้อยยี่สิบไข่แมงดาครับ
เอายำปูม้า
เป็น จ้า
ค่ะ
อ้าวมองหาทำไมหายตัวมาอยู่ตรงนี้พี่เธอมองหาว่าใช่ค่ะ อ่ะลูกปิดฝาแล้วให้พี่เลยของพี่มิ้งเสร็จแล้ว
หนูเอาไหลบัว
ปลาร้าเปล่า ประกอบด้วย ผักเขียว ฮะ หัวหอมแดง น้องฟุ๊กประกอบหนึ่งถุงลูก อันนี้อันนี้อีกคิวหนึ่งได้เลยรอเลยรอสั่งพี่หนึ่งเลยได้ไม่ต้องจดลูก นะไวกว่าวันก่อนนะ พอพูดแล้วฉันรู้สึกผิดรู้สึกผิดให้มานั่งรอ ข้าวโพดกับมะม่วงใช่ไหมลูก ข้าวโพดมะม่วง
อันนี้มี
ไม่มีไม่มีไม่มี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 อันนี้แยกไม่เกี่ยวอันนั้นของพี่ประกาศไม่ลูก ยังไม่มา
อันนี้มีประกอบ
ไม่มีอันนั้นอะก็ผักล้วนๆลูก ไม่ต้องจดก็ได้ค่ะรอเลย จดก็ได้อ่ะเจ๊จะได้ทำตามที่หญิงสั่งมาว่าเอาอะไรบ้างปากกาให้พี่หน่อยลูก ไม่เอาหอมมะม่วงลูก
กี่บาท
ไหนอ่ะอันเนี้ยแปดสิบบาท ประกอบด้วยหนึ่งถุงนะลูกนะของพี่เขายืนอยู่เนี่ย
อืม
ง่าเกือบไปแล้ว ยัดก่อน เกือบไปแล้วเอาลูกอ่ะ ให้พี่เขาเลยแปดสิบบาทแล้วก็พี่ประกาศยำผักล้วนๆข้าวโพด ของหนูว่าปูม้าอะไรสักอย่าง ปูม้าทำอ่าร้อยยี่ร้อยแปดคะมันมีร้อยยี่ตัวหนึ่งแล้วก็ร้อยแปดหนึ่งตัวไซส์ละหนึ่งตัวแหละแต่มันคนละราคาพร้อมยำอ่ะ ร้อยแปดสิบคือตัวใหญ่ร้อยยี่คือตัวเล็กแต่ร้อยแปดนะ เออเออเออไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งโอนพร้อมกันได้พรุ่งนี้มากินอีกรอบนึง <laughs> ชุดเดียวลูก อันนี้ไม่ต้องช้อนที่ประกาศกลับบ้าน
อ๋อก็หนูใส่นั่นนะใส่ถ้วย
อ๋อที่ร้านมีกระปุกให้อย่างเดียวค่ะ
อ๋อจ้ะอ๋อนั่นแหละค่ะก็ดี
อ่า <laughs> ที่ร้านจะใส่ให้แบบนี้อย่างเดียวเลย เน้นลูกค้าไปใช้กลับไปใช้รีไซเคิลได้
พี่ขอช้อนสองชุดได้ไหม
ได้จ้ะได้ค่ะห้ามเกินกว่านั้นนะ <laughs> อ่าลูก เขียนไว้สี่สิบบาทของพี่ประกาศไปวางนู่น นี่สดใส่แคงปูม้าปลาร้าไหมคะ ปลาร้าเนาะ ใส่ข้าวโพดใส่อะไรจ๊ะ
สั่งยังครับ อันนี้อันนี้จดให้เขาหน่อย
รถคนสวยขึ้นมาหาพี่หนึ่งฝั่งนี้หน่อยลูก ขอโทษทีพี่หนึ่งมองไม่เห็น
อืม
น้องเอากระดาษให้พี่จดหน่อยลูกรับบิลหน่อย อยู่มันขูดมะม่วงอยู่หนูรับบิลให้พี่จดเลยนั่นแหละค่ะลูก
อ่า
จริงๆอะน้องเอาไปวางไว้ตรงนั้นแหละลูกค้านั่นแล้วน้องมาช่วยน้องพี่หน่อย ปูม้า อันนี้ข้าวโพดมะม่วงนะคะหรือข้าวโพดไหลบัว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไหลบัวข้าวโพดไหลบัวนะ ปลาร้าได้ แซ่บไม่แซ่บ ขัดใจไม่ขัดใจ แซ่บแม่ค้าก็ไม่เกรงใจนะ น้องไปติดสติ๊กเกอร์ก่อนลูกฝาจะหมดแล้วใครก็ได้คนหนึ่ง มารับฝั่งซ้ายมือเลยค่ะพร้อมจ่ายตังค์แคชเชียร์อยู่ตรงนี้เลยรบกวนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
โคตร ไหลบัว
ถนนคนเดินประจวบนะครับสวัสดีครับ